สบายดีมื่อนี้สิมาก็บันไดหรือว่าเห็ดขั้นใดขั้นใดหน้าบ้านเห็ดแบบธรรมดาเฮ็ดแบบประหยัด่อยเองโบเมนสร้างก่อโบกแต่ว่าเห็ดของตัวเองนี้คิดว่าสิลองเห็ดเอาเฮ็ดไปมือละเล็กละน้อยงงานเอาเฮ็ดได้เบื้องต้นเอาก้าเกียมขุดดินได้ประมาณนี้แล้วเหาก็มาเริ่มก่อ ระดับความเที่ยงความตรงของมันเริ่มก็จากขั้นถึงสุดก่อนระดับความกว้างของคันไดก็เรวแต่ภูมักแต่่อยนี้เอา30เซนปูนก็เขาก็ใส่ปูนก็โป๊กธรรมดาผสมปูนหนึ่งส่วนทรายสองส่วน ใส่น้ำพอประมาณข้นให้ปูนเหนียวได้ที่แล้วเขาก็มาก่อได้เลยถ้าเป็นสร้างที่สำนาญงานก็จะเห็ดได้ไวกว่านี้ การตีปูนตักปูนนี่ก็สำคัญอยู่เอาต้องตีปูนให้ได้ความเหนียวแล้วก็ตักแต่และเชื่อให้มันพอดีกับการโกอของเฮาเอาตีปูนประมาณนี้แล้วก็ตักขึ้นมา,าใส่แล้วก็ แปรงปูนเพื่อบ่ให้มันตกเหี่ยหลายใส่ปูนที่หัวบล็อกก่อนั้นหน่อยนึงแล้วก็นำไปก่อได้เลยจับตั้งขึ้นแล้วก็เอาวางลงให้มันสนกับบล็อกที่ก่อกอนหน้านั้นจัดแปรงระดับความเที่ยงตรงของก้อนบล็อกกีดปูนส่วนที่เหลือนั้นออกมาใส่ขูไว้ กากอนบ็อกยังสูงอยู่เขาก็เคาะเคาะลงจักน้อยแล้วก็เอาน้ำเที่ยงมาจับระดับแนวนอนของมันระดับแนวตั้งแนวนอนเขาต้องเซกไปพร้อมก็แล้วแต่ละขั้นต้องเซกระดับไปพร้อมเลย หลังจากก่อขั้นที่หนึ่งหรือว่าขั้นทึงสุดนี้สาเร็จเกียมก่อขั้นที่สองเขาก็มาขุดดินให้เป็นห้องหรือว่าเป็นร่องความลึกประมาณ15เซนถ้าดินพื้นของเขาบนแน่นหนาเขาก็ขุดลึกลงไปประมาณสาเซนแล้วเริ่มก่อขั้นที่สองขึ้นมา โดยที่วัดระดับความกว้างจากขั้นที่หนึ่งนั่นออกมา30เซนถ้าเขาฟุดเป็นห้องไว้หมด3ห้อง3ขั้นนั้นเวลาเขามาก็มันจะมีความกว้างบบเสมอกันเขาต้องได้ปรับแต่งตื้ออีกฉะนั้นเขาต้องเฮ็ดลงไปเท่าละขั้นมันจึงแน่นอนกว่าถ้าผู้เก่งแล้วเฮ็ดเนือใดก็ได้ อตัดมาตอนท่โกอแล้วมดทั้ง3ขั้นก็จะได้ขั้นใดออกมาประมาณนี้ละพี่น้องความกว้างแต่ละขั้นกว้าง30เซนเพื่อติดกระโลหรือว่ากระเบื้องผูพื้นแต่ละขั้นกว้าง30เซน ความเาาเมตรครึ่งหรือว่าเมตรห้เซนแล้วเขาก็เอาดินทรายมาใส่ความหนาของการเทพื้นเขาเอา8-50บเซนแต่นี้่อยเอา8ปดเซน เทขึ้นมาพอดีเพียงกับขอบบล็อกทางถึงนั่นเลยเพราะว่าได้จับระดับตอนก่อไว้แล้วเห็ดแนวนี้จะบอดไซสไม่แบบตีอ้อมขอบข้างทางนอกเมื่อเวลาการเทนั้นมีนต่เฮาเทเข้าในโกนในหลุมเพียงขอบบล็อกทางถึงของแต่ละขั้นนั้นพวจะได้ความสูงของขั้น18เซนเท่ากันหมด หลังจากเขาเอาสายเข้าในนั้นแล้วเขาก็เอาน้ำใส่หาแนวหาไม่มาซักซักลงไปเพื่อให้สายนั้นมันยุบลงไปให้มันแจกให้มันแน่นอันนี้ก็เห็นว่าแน่นสมควรอยู่ เพราะว่าได้ใส่น้ำสองเทือแล้วได้ซับลงไปแล้วปะให้มันแห้งแล้วใส่น้ำอีกคิดว่าแน่นใส่ได้แล้วแล้วเราก็เอาเล็กเส้นมาสานเป็นตะนั่งเข้าไปใส่ ส่วนหหายเพืเ่อนจะใส่เล็กเซนขนาดนาดตัด6บหมินหมินแต่ค่อยมีเล็กเซนไมน้อยแบบนี้ค่อยก่อสารใส่เลย าฮอดขั้นตอนกันทีเอากดทีคือกันกับเอาทีพื้นบ้านพื้นเงินเอาทั่วไปนั่นละแต่นี่ค่อยใสปูนแดงทีจะได้ความแน่นหนาทนทานใสเกียงเล็กซักๆลงไปแต่ละบอนและพูดตามเกมของมันเตละข้างเพื่อให้ปูนซึมซับยัดแน่นลงไป ให้ปูนให้เต็มขอบบล็อกแต่ละขั้นนั้น็แม่นได้เลยก็เวลาตอนก็เอาได้คิดไล่ไว้ก็ดีสำนีแล้วและเขาจะบดได้ใส่ไม้ตีขอบข้างเมื่อเวลาการถีนั้นแม่นเอาตามนี้เลย ใส่เกียงเล็กสักสักูนให้มันลงแต่ละจุดเสมอกัน นี่ก็สำเร็จการทีแล้วพี่น้องป้าให้ปูนมันแห้งระยะหนึ่งแล้วเขาก็เอาฝอยการมักเผาวมาขีดเต็ดให้มันเป็นหอยแบบนี้เวลาเขาติดกระเบื้องพื้นมันจะอยู่ดีก็ขันใดเฮือนบันใดบ้านธรรมดา สำเร็จไปขั้นตอนนึงแล้วขอบใจเด้อที่สมคลิป